สวัสดีคณะผู้ปกครองนะครับ และก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนะครับ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีตัวทดนะครับ ก็คือจากที่เราเรียนไปชั่วโมงที่แล้วนะครับ เป็นการตั้งบวกแบบไม่มีตัวทดนะครับ รอบนี้เราจะมีการทดเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เตรียมแบบฝึกหัดนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ขึ้นมาเตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะครับสมมุตินะครับว่าคุณครูนะครับ มีต้นส้มและต้นมะม่วงนะครับ ต้นส้มมีทั้งหมด 3,518 ต้นนะครับ ส่วนต้นมะม่วงนะครับ 5,240 ต้น หมู่บ้านไม้สารนะครับ มีต้นส้มรวมกับต้นมะม่วงทั้งหมดกี่ต้น ถ้าโจทย์มาอย่างนี้แสดงว่าต้องเป็นการอะไรครับวันนี้ก็คือการบวกนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะนำมาบวกเราจะต้องมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนก็คือ 3,518 บวกด้วย 5,240 นั่นเองนะครับ เท่ากับช่องว่างนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ตัวเลขนะครับ ให้ตรงกับหลักนะครับ 3,518 นะครับ เราก็จะใส่ให้ตรงหลักเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น 5,240 นะครับ เราก็จะใส่ให้ตรงหลักได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาบวกกันแบบเดิมเลยนะครับ8บวก0ได้8นะครับ1บวก4ได้5นะครับ หลักร้อยนะครับ ต่อไป5บวก2ได้7นะครับ3บวก5นะครับ แล้วก็นับต่อไปเลยนะครับ เป็น8นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะได้ต้นไม้ทั้งหมด 8,758 ต้นนะครับ เห็นไหมครับหมู่บ้านไม้สารมีต้นส้มรวมกับต้นมะม่วงนะครับ 3,518 บวก 5,240 นะครับ รวมกันแล้วเป็น 8,758 ต้นนะครับ นักเรียนถูกต้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ก็คือทีนี้เราจะมาลองการหาผลบวกโดยการบวก การหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทดนะครับประชากรชายนะครับ มีทั้งหมด 2,672 คน ประชากรหญิง 2,414 คนนะครับ เราจะนำทั้ง2จำนวนมารวมกันนะครับก็คือเหมือนเดิมครับ การตั้งบวกนะครับเราก็จะต้องตั้งให้ตรงหลักนะครับ 2,672 มีทั้งหมด4หลักใช่ไหมลูก4หลักเราก็จะต้องตั้งให้ตรงกันนะครับเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ นะครับแล้วก็บวกเลยครับเหมือนเดิมนะครับบวกทีละหลักนะครับ2บวกกับ4นะครับ4ไว้ในใจนับต่อไปเลยนะครับ4 5 6นะครับก็จะได้เติมเลข6ลงไปนะครับต่อไปหลัก10ครับ หลัก10 7บวก1นะครับโอ้ง่ายมากเลยเป็น8นะครับใส่ลงไปด้วยความรวดเร็วต่อไปครับทีนี้จะมีการทด6บวก4 6บวก4ได้เท่าไหร่ครับ6บวก4ได้10เราเติม10ลงไปเลยได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับเราจะต้องนำ เติมได้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเติม0นะครับ10ก็คือ10ร้อยใช่ไหมครับก็คือ 1,000 กับ0ร้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะเติม0ลงไว้ในหลักร้อยแล้วเติม1ไว้ในหลักพันนั่นเองนะครับก็คือเติม0แล้วก็ ทดด้วยเลข1บนหลักพันนะครับทีนี้พอมาถึงหลักพันครับ1ที่เป็นตัวทดก็จะมาบวกกับ2ก็เป็น3นะครับแล้วบวกกับตัวทดอีก2รวมกันแล้วก็คือ5นั่นเองนะครับ ข้อนี้จึงได้คำตอบ 5,086 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบดูอีกสักข้อนะครับ มาดู นะครับ มาดูอีกสักข้อนะครับคราวนี้คุณครูขอเพิ่มเป็นหลักหมื่นนะครับอาจจะยากกว่าเดิมนิดหน่อย นะครับ 10,000นะครับ 5,600 บวก 11,900 นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งบวกเหมือนเดิมนะครับที่คุณครูทำหลักไว้เพื่อให้นักเรียนได้ดูง่ายขึ้นนะลูก นะครับโอเคนะครับ มาเลยครับเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากหลักหน่วยก่อนเลยนะครับ0บวก0ได้0นะครับ หลัก10นะครับ0บวก0ได้0นะครับต่อไปหลักร้อย6บวก9โอ้โหทำไมตัวเลขมันเยอะจังบางคนอาจจะลืมนะครับคุณครูก็จะเอา6เอา9ไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก6นะครับ9 10 11 12 13 14 15นะครับบวก6เรียบร้อยนะครับก็คือ15พอเป็น15แล้วก็คือ15ร้อยใช่ไหมลูกก็คือ15หรือ15ร้อยก็คือใช้5เติมลงไป นะครับส่วน1ที่อยู่ข้างหน้าก็คือ 1,000 นั่นเองเราก็จะไปทำให้เป็นตัวทดก็คือเป็นใส่เติม5ลงไปแล้วทด1นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราได้ตัวทดมาในหลักพันพอมาดูหลักพันนะลูกก็จะเอาเป็น1บวก5และบวก1นะครับ1บวก5เป็น6 6บวกอีก1ก็เป็น7นั่นเองนะครับส่วนหลักหมื่นโอ้ง่ายๆเลยครับ1บวก1เป็น2นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบนะครับในข้อนี้ก็คือ 27,500 นั่นเองนะครับ เด็กๆไม่งงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันอีกสักข้อนะครับ ทีนี้มาดูอีกสักข้อก่อนที่คุณครูจะให้ ทำแบบฝึกหัดนะครับทบทวนนะครับ มาดูอีกสักข้อข้อนี้ครับ นะครับ 15,389 บวกกับ 17,800 นะลูก เราก็เหมือนเดิมเลยครับหลังจากที่เราตั้งตัวเลขตรงหลักเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มจากหลักหน่วยนะครับ9บวก0ได้เท่าไหร่ครับ9บวก0ได้9นะครับ8บวก0ได้8นะครับต่อไป3บวก8ครับเผื่อเลขมันเยอะนะครับ3บวก8ก็นับต่อไปเลยนะครับ8 9 10 11นะครับเมื่อเป็น11อยู่ในหลักร้อยก็คือ10ร้อยกับอีก100ใช่ไหมครับ เราก็จะใส่1แล้วก็ทดอีก1เพราะว่ามี11นั่นเองนะครับ11นะครับไม่งงนะครับย้อนกันนิดนึงนะครับ8บวก3ได้11นะครับเราก็จะนำ1ข้างหลังเติมไว้ข้างล่างแล้วก็1ตัวข้างหน้าเติมไว้ข้างบนของหลักพันนะครับ ก็คือมีค่าเป็น10ร้อยก็คือ 1,000 นั่นเองก็คือต่อไปนะครับหลักพัน1บวก5ก็คือ6นะครับ ตรงนี้นะครับ1บวก5ก็คือ6ตรงนี้นะครับ1บวก5ก็คือ6พอ6บวก7แล้วแต่คนถนัดนะครับลองนับในใจ คุณครูอาจจะนับเอา7ไว้ในใจคุณครูชอบเอาเลขที่มากไว้ในใจแล้วจะได้ชูนิ้วน้อยๆนะครับ5 7นะครับ7นะผู้ชม7 8 9 10 11 12 13นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อได้13คุณครูก็จะเติมเท่าไหร่ครับ13ก็จะเติม3นั่นเองนะครับแล้วก็ทดด้วย1ในหลักหมื่นทีนี้เมื่อมีหลักหมื่นมีตัวทดก็จะได้เป็น1บวก1และบวก1ก็จะรวมกันแล้วเป็น 33,189 นั่นเอง หลังจากที่เรา ทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมทำใบงานนะครับคุณครูมีใบงาน นะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทดนะครับคุณครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับก็คือ เป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับหน้า 32 และ 33 นะครับหากนักเรียนทำเสร็จแล้วหรือไม่เข้าใจโทรมาทางไลน์ได้เลยนะครับคุณครูพร้อมให้คำแนะนำตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะลูกหน้าที่ 32 และ 33 นะครับของแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับวันนี้ คุณครูขอลาไปก่อนสวัสดีครับ